สวัสดีครับ FC มื้อนี้มาพบกันในวันที่ 31 ตุลาคม 2568 นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ผมก็สิมาลงชุดสรุปก่อนเลขออกให้ FC ได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะทุกๆ สูตรที่ผมได้นำลงในงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 นะครับเนาะสำหรับ FC ท่านใดที่ยังบ่ได้รับชมแต่ละสูตรแต่ละชุดสรุประหว่างบนและล่างนะครับเนาะ สามารถรับชมในคลิปนี้ได้เลยนะครับก่อนไปรับชมชุดสรุปบนและล่างก่อนเลขออกก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนแล้วเราก็สิมาเบิ่งชุดสรุปบนก่อนกับ FC ท่านใดที่ยังไม่ได้รับชมนะครับชุดสรุปบนก็คือผมจับชุดให้ชุดเน้นก็ที่มีอยู่ที่ชุดที่ผมท่าสีเขียวนี่ครับถ้าผู้ใดชอบคู่อื่นก็จัดไปได้เลยนะครับจับคู่กันแล้วก็ที่ได้15ชุด แต่ว่าผมมาตีกรอบใส่ตารางตรงนี้คือความน่าจะเป็นนะครับความน่าจะเป็นหลักหน่วยหลักหน่วยบนนะครับให้ติด9กับ0ติด9กับ0ไว้ก่อนถ้าใครชอบเลข8ก็ไม่ว่ากันครับแต่ว่าเลข8โดนเลขดับไปแล้วนะเนาะแต่ว่าก็มีติดเดี๋ยวบนทางด้านชุดหลักสิบนี่ก็ให้ติด1กับ3แต่ว่าเน้นไปที่เลข3 FC ครับเน้นไปที่เลข3เพราะว่าเลข1ดูแล้วเลข1จะไม่ค่อยมาบนนะครับช่วงนี้มานี่ครับเดี๋ยวผมเอาชุดสรุปบนให้เบิ่งนิดนึงเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนี่ครับเพราะว่าเลข1 FC นี่ครับสังเกตเบิ่งครับจะไม่มาบนนานแล้วนี่เหมือนกับดับไปในตัวเลยทั้งหลักร้อยก็ไม่มานี่ครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยไม่มีเลยนะครับนี่ไม่มีเลยเหมือนเลข1จะเป็นเลขดับแต่ถ้าจะกันไว้ก็ดีนะครับถ้าเพื่องวดนี้เขามาแล้วเนาะครับน่าจะประมาณ16งวดแล้วถ้าโดยรวมนับตั้งแต่ตรงนี้มาแล้วเนาะ16งวดแล้วบ่มีเลขหนึ่งเลยนี่ครับบ่ว่าที่เป็นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบ่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเลขหนึ่งกันเป็นตัวรองไว้ก็ได้ FC ครับหรือว่าจะเอาเป็นตัวจริงก็ได้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับนะครับ แต่ว่าผมก็ขีดเอาไว้ในชุดเด่นครับอยู่ในชุดเด่น บ่แน่บางครั้งนานๆมาทีนะครับนานๆมาทีอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ว่า ผมเบิ่งในโซเชียลแล้วก็คือ ชุดนี้ เป็นกระแสมากเลยนะครับผมก็ ชุดสรุปบนนี้ผมสรุปให้ น่าจะ เกือบ1อาทิตย์แล้วนะครับเกือบ1อาทิตย์แล้วน่าหรือว่าจะอาจจะเป็น1อาทิตย์ก็ได้นี่ผมสรุปให้นานแล้วตั้งแต่ ประมาณวันที่20หรือ21นี่แหละเอาละผมสรุปให้เลยตั้งแต่นานแล้วนี่เพิ่งจะเอามาให้ชมอีกครั้งหนึ่งนี่ครับ ชุดสรุปบนนะครับ ครับ ตั้งแต่ประมาณวันที่20หรือ21นี่แหละผมสรุปให้เร็วมากเลยงวดนี้เพราะว่าก็มีงานเยอะแยะนะครับ ที่ขาดหายไปก็บ่ได้ไปใส่เฮ็ดที่ผมก็ไปหาเจียวเข่าซอยพี่ซอยน้องนะครับ เมื่อใดว่างก็มาเฮ็ดคลิปให้ FC รับชมคือเก่านะครับ สำหรับมื้อนี้ก็มาเฮ็ดคลิปก่อนเลขออกคือเก่านี่ครับสรุปชุดสรุปบนและล่างนะครับทุกๆสูตรเลยตามนี้เลย ชุดสรุปบนก็ตามนี้ร่องก็มี2กับ9แต่ว่า2นี่ห้ามตัดออกที่เฮ็ดเป็นตัวร่องไว้ครับ ทำเป็นตัวรองเอาไว้ ผมก็ยัง ไม่กล้าตัดทิ้งถึงจะโดนเลขดับครับ โดนเลขดับก็ช่าง FC ครับ เก็บไว้ก่อนบางทีเลขดับมีสูตรเดียวเลขเด่นมีหลายสูตรมีสิทธิ์ที่จะรู้ได้เหมือนกันเลขดับไม่ใช่ว่าจะเอาอยู่ 100% แค่ทำเป็นแนวทางเหมือนกันทุกสูตรครับเข้ามาเบิ่งนะครับ เบิ่งเลขเด่นบนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวที่ชนจะมาไหมนะครับถ้าเขามาก็เต็มๆนี่ แต่ว่าสูตรที่ชนหลักหน่วย มันสิมีเลขเด่นผมอยู่สูตรหนึ่งที่สูตรได้901เดินหลักหน่วยอย่างเดียวนะครับเดินหลักหน่วยเหมือนกับว่าเด่นหน่วยก็ว่าได้นะครับเดินหลักหน่วยมาตั้ง7-8งวด9งวดแล้วนะครับก็คือสูตรนี้สูตรที่2นี้ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัวที่ชน9กับ0 9กับ0หลักหน่วยนะครับความน่าจะเป็น เลข8มีสูตรเดียวนะครับเปลี่ยนเป็นสูตรเดียวนะครับแล้วก็ ตัวที่ชนหลัก10นะครับ ตอนแรกผมก็ลงเฉพาะสูตรที่ได้1 2 3นี่ ลงไปแต่ว่า มันจะมี มาพร้อมกันกับ สูตรมาครบ ก็คือ2สูตรนี้นี่ครับมาที่หลังนะครับผมก็เลยมาเขียนลงอีกเทียนึง ครับเขียนลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวชนก็คือ2กับ3นะครับ ตัวชน หลัก10 2กับ3นี่ครับ ผมถึงบอกว่าห้ามตัดเลข2ทิ้งนะครับ กันไว้ก่อนเผื่อเลข3มันดังมากเพื่อจะขยับมาเป็นเลข2หรือเลข4อะไรก็ได้นะครับถ้าเกิด3ไม่มานี่ครับอาจจะมาตัวข้างๆระหว่าง2และ4ก็ได้นะครับ ไม่แน่นะครับ ครับแต่ที่แน่ๆก็คือเลข2นี่ เลข1ก็มีลุ้นเหมือนกันนี่ครับเลข1ก็มีลุ้น มี3สูตรเหมือนกันเลข1นี่ครับ เนี่ยก็มีลุ้นเหมือนกันนะ นี่เลข1ไม่แน่ เนี่ย ชุดทะลุบนกับประมาณนี้ FC ชุดนี้เป็นชุดร่องไว้เอาละชุดกันไว้ก่อนถึงแม้จะติดดับ ถ้าเกิดดับหลุดครับ ก็ตามนี้เลย เพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยเน้น เลขเด่นให้ติด2กับ3ไว้ก่อนครับติด2กับ3แล้ว1ก็เอาติดไว้เหมือนกันแต่1ไม่มาบนหลายงวดแล้ว ถ้าเกิดเขา จะดับต่อหรือยังไงดับโดยอัตโนมัติหรือเขาจะมางวดนี้นานนานแล้วเขาไม่ได้มานะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ทางด้านเลข สูตรมาครบ เลขเด่นที่ผมมาเพิ่มเติมใหม่นะครับคือสูตรนี้แต่เดิมเขาเดินหลักร้อยมานะครับเดี๋ยวก็มา10หน่วย3งวดซ้อนก็ได้2กับ3สูตรนี้คือกัน นะครับระยะสั้นนะละ เดินมาแล้วหางวดที่6ได้2กับ3คือกันนะครับมา ชอบมาหลัก10นะครับมาหลัก10 4งวดเลยนะครับมาหลักหน่วย2งวดมา101ก็น่าจะมีโอกาสอยู่นะละ ตามนี้เลยเหมือนสูตรเขากำลังเดินนะครับ แต่ว่าบางสูตรมาครบ สูตรแรกที่เคย ลง2งวดแล้วนี่งวดที่3 FC เขามากลับมาอยู่ครับ ครับ จะมี ตัวไหนบ้างก็ชนกันกับชุดใหญ่ชุดนี้สำหรับถ้าจับคู่แล้วก็ได้ชนกันกับชุดใหญ่ ชนกันกับชุดใหญ่ที่ผมได้จับคู่เอาไว้ นี่ครับ จับคู่เอาไว้นะครับ จับคู่ชุดผมก็เอา หลักสิบชุดใหญ่นี่แหละมาแยก เป็นหลักเป็นหลักสิบหลักหน่วยครับก็จับออกมาก็จะได้แบบนี้ก็ตรงกันเลยแต่ว่าขอเพิ่มแค่ เลข1เอาไว้หลักหน่วยก็ให้ตรงกันกับเลขเด่นที่เด่นหน่วยที่ได้901แล้วกัน1ไว้หลักหน่วย ถ้าเขาไม่มาหลักสิบเขาอาจจะมาหลักหน่วยก็ได้ครับอาจจะมาหลักหน่วยก็ได้ นี่ 11หรือ31ถ้าคิดว่าเลข1จะมาถ้าคิดว่าเลข1ไม่มาก็เอาแค่นี้9กับ0ตัวชนครับเนาะ แล้วก็ เอามาเบิ่ง มาครบ3ตัวบนมาครบ3ตัวบน ชุดพิเศษนี่ครับครบ3ตัวบนชุดพิเศษ เขาเดินใน4ตัวพี่เขาเดินใน4ตัวเดินมาแล้ว5งวดนี่ครับ1 2 3 4 5เดินมาแล้ว5งวดนี่ครับเดินมาแล้ว5งวดใน4ตัวนี่ งวดที่6จะมาไหมนี่ได้4 5 6 7เนี่ย ได้4 5 6 7ผมก็จับคู่ให้ FC จับคู่ให้นะครับแต่ว่าชุดนี้สิบ่ชนกับ ชุดใน FC เนี่ย ถ้าสูตรนี้มา ชุดใหญ่จะหลุด ชุดใหญ่จะหลุดเลยครับนะ อาจจะไม่ชนกันเลยนะครับตัวเลขไม่ชนกัน นี่ ชุดใหญ่กับชุด มาครบ4ตัวนี้ตัวเลขไม่ชนกัน FC มีชนเฉพาะเลข4ตัวเดียวนะครับ เนี่ยตัวที่ชนกันก็คือเลข4หรือใครชอบที่ติดเลข4ก็คือ ถ้าเป็นชุดใหญ่ก็จะเป็น48 49 40เท่านั้นครับ48 49 40ตัวที่ชน กับ ชุดพิเศษก็คือเลข4ตัวเดียวนี่ครับ ชุดใหญ่จะไม่มีเลข5 6 7ไม่มีครับไม่มีเลย5 6 7อยู่ในหลัก10หลักหน่วยไม่มีเลยครับละ ชุดไหนจะมาชุดไหนจะหลุดมันต้องมีสุดใดสุดหนึ่งหลุดแน่นอนนะครับ แต่ถ้าใครชอบชุดเล็ก คิดว่าความน่าจะเป็น ก็มีแค่นี้จับคู่ให้ ก็กลับตัวเอานะครับถ้าใครคิดว่าตัวไหนจะอยู่ตรงไหนครับ นะครับ ผมก็จับเลข4ไว้ตรงตำแหน่งหลัก10นี่ครับตรงตำแหน่งหลัก10เหมือนชุดใหญ่นี่ครับก็อยู่หลัก10เลข4นะครับผมก็เลยเอาเลข4ไว้นะครับ ที่เหลือก็ เข้ากันไปหลักร้อยก็เอาเลข4ที่เป็น หลักร้อยตัวเดียวที่ผมคัดให้ ก็มาไว้ที่หลักร้อยนี่ คือชุด มาครบอีกชุดหนึ่ง ที่เดินมา5งวดนะครับก็ตามนี้เลยนะครับ ถ้าใครชอบชุดนี้ก็จัดตามชุดนี้ นะครับ ใครชอบชุดที่มาครบ อีกชุดหนึ่งก็เอาตาม อีกชุดหนึ่งนะครับก็เอาตามชุดใหญ่เลยถ้าใครชอบชุดที่มาครบ7ตัวนะครับก็ได้ตามนี้ได้เหมือนชุดใหญ่เลยนะครับได้เหมือนชุดปักหลักชุดใหญ่ ตามนี้เลยครับ เลขวิ่ง วิ่งบนตัวเดียวก็เดินมา ก็เดินดี นะครับ ก็เดินดีเขาก็เดินมาหนึ่งงวดแล้วนะครับ สูตรนี้ นี่งวดนี้ได้เลข9อีก FC นะครับก็เดินดีลงงวดที่แล้วออก696ได้เลข9ก็มาที่หลัก10งวดนี้ก็ได้เลข9คือเก่าเขาจะมาที่หลักไหนหลักหน่วยหรือหลัก10นี่ครับ แต่เลข9งวดนี้บนอยู่หลัก หน่วยบนอยู่หลักหน่วยแล้วก็ มันสิมีอยู่ สูตรนี้ที่ สูตรที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้วคือกันนะครับ สูตรที่2นี่ งวดที่แล้วได้เลข6เข้ามาประกบกันนะครับเนาะงวดนี้ได้เลข9คือกัน นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว2สูตรที่ผ่านเข้ามาก็ได้เลข9เหมือนกันนะครับ นี่ วิ่งบนตัวเดียวนะครับเนาะ ตามนี้เลย FC เอามาเบิ่ง ชุด สรุปล่างบ้างชุดสรุปล่าง ชุดสรุปล่าง ชุดสรุปล่างก็สรุปให้หลัก10 5 4 7หลักหน่วย8 9 0ครับ วิ่ง5ตัวเดียวเพราะว่า ผมชอบ นี่ เขาชน เป็นระเบียบมาก3สูตรนี้ ชัดเจนมากนี่ครับ แต่ว่าเลข7ก็ ครับก็จะทิ้งเลข7ตัวนี้นี่ครับก็ชน นี่7ก็ชน3สูตรเหมือนกันนะครับ แล้วก็เลข9 8กับ9นี่ให้ติด8กับ9ให้ติด8กับ9ก็คือ8กับ9จะชน เนี่ยชน3สูตรเหมือนกันนะครับ แต่เขาอยู่คนละขั้วกันอยู่คนละฝั่งกันระหว่าง นี่5กับ7 5กับ7ที่อยู่หลัก10แล้วก็8กับ9อยู่หลักหน่วยครับ8 9 0เนี่ย อยู่หลักหน่วยเขาอยู่คนละขั้วแต่เขาชนอย่างละ3สูตรนะ จับคู่มาได้คือประมาณนี้ครับเนาะ นี่ได้5ชุด ก็คือชุดนี้กัน50กัน เน้นให้ก็คือที่ติดเลข5นะครับ ติดเลข5ครับเนาะ นี่ชุดกัน ติดเลข5แล้วก็ หลักหน่วยให้ติด8กับ9กัน0ตามนี้เลยที่ติดเลข5ครับเนาะเน้นไปที่เลข5ล่างเพราะว่าเขาชนกันแบบนี้ แล้วหลักเลขดับก็ ไม่มีดับเลข5 5 4 7ไม่มี ไม่ชนเลขดับเลขดับหลักหน่วยก็มี0 7 4 0โดนเลขดับ7กับ4ไม่มีครับก็คือโดนเฉพาะเลข0เท่านั้นที่เป็นเลขดับแต่ดับเจ้าอยู่ไหมแค่นั้นแหละเนี่ยเรากันเอาไว้เพราะว่า ชอบ เลข0เขาก็ชนดีเหมือนกันนะครับในเลขหลัก ตามนี้เลยพี่นี่ครับ อย่างว่าเบิ่งสูตรสุดท้ายนะครับสูตรสุดท้าย ก็คือสูตร9คู่9คู่ชุดพิเศษ9คู่ล่างชุดพิเศษนี่ครับสำหรับ9คู่ชุดล่างชุดพิเศษ ก็เดินมาตั้งแต่งวด แรกจนถึง งวดที่7นี่ครับ หลัก10กับ3ตัวหลักหน่วยกับ3ตัวนะครับ เดินมา มา7งวดงวดที่8จะมาให้เห็นหรือไม่นะครับหลัก10 2 3 2 3 5หลักหน่วย8 9 0งวดนี้สำหรับจับ คู่กัน จับคู่กันเดี๋ยว จับคู่กันก็ นี่คือชุด9คู่ชุดพิเศษจับคู่กันผมเน้นไปที่ เลข5หลัก10สำหรับเลข5หลัก10เพราะว่า2กับ3โดนดับ หลัก โดนดับไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เลย จะเหลือแต่5ตัวเดียวนะครับเหลือแต่5ตัวเดียว นะครับ ดับหลัก10ก็6 2 3 6 2 3 6 2 3 2 3 3โดนเลขดับ ก็เหลือ5ตัวเดียวนี่รูด5ไปเลยก็จะชนกันกับ ชุดใหญ่นะครับชนกันกับชุดใหญ่ครับ5 5 8 5 9ครับ อีกทีหนึ่ง5 8 5 9 5 0มา9คู่ชุดนะครับแล้วก็ชุดใน5 8 5 9แล้วก็50นะครับ เน้นเลข เด่นเลข5 5 8 5 9 5 0ครับตามนี้เลยครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดถ้าได้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อน้อยครับเด้อจะได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆหาสูตรดีๆให้ FC ได้รับชม ตัวเลขเป็นแค่แนวทางครับย้ำว่าเป็นแค่แนวทางเท่านั้น ขอให้ FC จงโชคดีทุกๆท่านเฮงๆปังๆทุกๆท่านที่เข้ามารับชมในช่องพ่อน้อยพาโชคงวดประจำวันที่1พฤศจิกายน2568ชุดสรุปบน และล่างก่อนเลขออกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ